เรามารู้จักการบริการสาธารณะกันเถอะ ความหมายลักษณะของบริการ ลักษณะของบริการคือ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ประเภทสาธารณูปโภค สังกัดกระทรวงคมนาคม จัดตั้งขึ้นตามพระราชกฤษฎีกา จัดตั้งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ พุทธศักราช สองห้าหนึ่งเก้า มีหน้าที่การจัดการบริการรถโดยสารประจำทาง เพื่อรับประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรปราการ รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เส้นทาง ความสำคัญ เนื่องจากการเดินรถโดยสารประจำทาง เป็นสาธารณูปโภคชนิดหนึ่ง ที่รัฐบาลจัดบริการแก่ประชาชน ผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง การดำเนินงานจึงมุ่งเน้นสนองนโยบายของรัฐบาล ในการช่วยเหลือประชาชนโดยไม่หวังกำไร ประเภทของการบริการ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ประเภทสาธารณูปโภค สังกัดกระทรวงคมนาคม ชน ในด้านความเป็นมา กิจการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ในสมัยก่อนนั้นเรียกว่ารถเมล์ เรียกตามเรือเมล์ ในครั้งแรกใช้กำลังม้าในการลากจูงแทน ไม่ต้องอาศัยน้ำมันเชื้อเพลิง ต่อมาในการใช้งานไม่สะดวกและไม่รวดเร็ว ในพุทธศักราช สองสี่ห้าหก พระยาภักดีจึงปรับปรุงกิจการใหม่ โดยการนำรถยนต์มาวิ่งแทน ในปีพุทธศักราช สองสี่เจ็ดห้า รัฐบาลได้สร้างสะพานพุทธยอดฟ้า เพื่อเชื่อมการคมนาคมระหว่างฝั่งธนบุรีและฝั่งพระนคร ต่อมาปี สองสี่เจ็ดหก กิจการรถเมล์เริ่มเป็นปึกแผ่น และมีการเดินรถมากขึ้น ทำให้มีผู้ประกอบการมาก จึงต้องมีการทำใบอนุญาตในการประกอบกิจการ และการบริการภายในภายหลังนั้น ได้เกิดปัญหาในการเดินรถทับเส้นทาง มีการแข่งแย่งผู้โดยสาร การจราจรติดขัด จึงมีการรวบรถโดยสารประจำทางต่างๆ ให้เหลือเพียงหน่วยงานเดียว จราจร ต่อมาในพุทธศักราช สองห้าหนึ่งแปด คณะรัฐมนตรีสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี จึงได้มีมติให้ร่วมกิจการการเดินรถโดยสารประจำทาง ในเขตกรุงเทพมหานครเป็นบริษัทเดียว เรียกว่าบริษัทมหานครขนส่งจำกัด ในรูปแบบรัฐวิสาหกิจและเอกชน รวมเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จึงเกิดปัญหาข้อกฎหมายในการจัดตั้งรูปแบบการประกอบกิจการการขนส่ง ในสมัยหม่อมราชวงศ์เสนีย์ปราโมชได้ออกพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งเป็นองค์การของรัฐให้ชื่อว่าองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลา พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สิบเก้า โดย รวมกิจการรถโดยสารประจำทางทั้งหมดจากบริษัทมหานครขนส่งจำกัดมาขึ้นอยู่กับองค์การ ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจประเภทกิจการสาธารณูปโภคสังกัดกระทรวงคมนาคม กับองค์การ ข้อมูลพื้นฐาน องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ จัดตั้งเป็นองค์การของรัฐ ตามพระราชกฤษฎีกา เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลา พุทธศักราช สองห้าหนึ่งเก้า ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจประเภทกิจการสาธารณูปโภค สังกัดกระทรวงคมนาคม มีภารกิจหน้าที่และขอบเขตความรับผิดชอบในการจัดการเดินรถโดยสารประจำทาง รับส่งผู้โดยสารในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรปราการ กรุงเทพ ปัญหาของหน่วยงาน หนึ่ง นโยบายและวัตถุประสงค์ไม่สอดคล้องกัน ระหว่างกระทรวงคมนาคมที่เน้นการบริการสาธารณะ และกระทรวงการคลังที่เน้นผลกำไร สอง การสนับสนุนจากภาครัฐไม่เพียงพอ และอัตราค่าโดยสารต่ำกว่าปกติ จึงทำให้เกิดการขาดทุน สาม การจราจรการติดขัดจึงส่งผลให้คุณภาพการบริการลดลง ทำให้ประชาชนหันไปใช้บริการอื่นหรือใช้รถยนต์ส่วนตัว จึง